มาแล้วภาพคู่แม่นายพี่หมื่นชวิณ ดินเนอร์หวาน2ต่อ2 สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตให้ทราบกันอีกแล้วค่ะ หัวใจเป็นสีชมพูเลยค่ะ หวานสุดๆเลยสำหรับสาวเบลล่า เพราะตอนนี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักก็หวานลงตัว เป็นที่รู้กันว่าตอนนี้สาวเบลของเรากำลังปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่มอย่างวิลชวิณอยู่ และล่าสุดมี TikTok Account กันตนาประภาวี ได้ออกมาโพสต์ภาพของเบลล่ากับไฮโซชวิณ พร้อมแคปชั่นว่าไปทานข้าวด้วยกัน เบลล่าแต่งตัวน่ารักมาก ดูเด็กอะสมกันจัง หลังจากภาพดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์อาทิ พี่หมื่นตัวจริงของการะเกดเบลล่าตัวนิดเดียวน่ารักใจฟูค่ะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมเป็นต้น ขอบคุณค่ะ